จะมีสามีทั้งทีก็ควรที่จะเลือกให้ดีที่สุดใช่ไหมคะ แล้วผู้ชายแบบไหนสิบแบบที่ไม่ควรที่จะเลือกมาเป็นสามี มาฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาฟังกันนะคะว่าผู้ชายแบบไหนสิบแบบที่เราไม่ควรที่จะนำมาเป็นสามีของเรานะคะ ซึ่งการที่เราจะรู้ว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยเป็นนิสัยแบบนี้จริงๆหรือเปล่าก็ควรที่จะต้องคบกันไปสักระยะหนึ่งนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยช่วงแรกๆนะคะ เริ่มต้นทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ดีหมดใช่ไหมหอมหวานไปหมดเลยนะคะ ทุกสิ่งดีหมดนะคะ เพียงแต่ว่าเราจำเป็นที่จะต้องใช้เวลาในการดูว่านิสัยจริงๆของเขาเนี่ยออกมาแล้วหรือยังนะคะ เพราะว่าจริงๆเริ่มต้นของทุกคนเนี่ยทุกคนดีหมดแหละดีนะ ดีในสายตาของคุณหมดนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเราต้องใช้เวลานะคะ แล้วผู้ชายแบบแรกนะคะ ในการที่เรานะเริ่มศึกษาดูใจกันเนี่ย แล้วเราควรที่จะต้องสังเกตก็คือข้อแรกเลยนะคะ ก็คือผู้ชายที่ไม่รู้จักโตค่ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าผู้ชายคนนี้เขายังไม่รู้จักโต เขายังเป็นนิสัยเป็นเด็กอยู่เลยนะคะ อายุนะคะ แก่แต่อายุแต่ว่าความคิดเนี่ย ความรู้สึกนึกคิดเนี่ยยังไม่โตนะ ดูได้จากการที่เขาเนี่ยยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจอะไรเองได้นะคะ จะทำอะไรก็ต้องฟังแม่ จะทำอะไรก็ต้องฟังพี่น้อง จะทำอะไรก็ไม่กล้าตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะ เงอะเงอะเงินเงินอยู่อย่างเงี้ยนะคะ คือแบบว่ากลัว กลัวไปหมดเลยนะคะ กลัวในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงแบบเนี้ยนะคะ คือเป็นผู้ชายที่ไม่รู้จักโตนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีใจที่ไม่หนักแน่นพอนะคะ ไม่หนักแน่นพอนะคะ เชื่อคำยุยงของคนในครอบครัวนะคะ ว่าคุณไม่ดีว่าผู้หญิงไทยไม่ดีนะคะ เชื่อเพื่อนเพื่อนพูดก็ไปทีก็เอียงไปทางเพื่อนทีนะคะ ไปออกไปหาเพื่อนทีไรเพื่อนก็จะยุแยงว่าโอ้ผู้หญิงไทยเอาแต่เงินนะไม่ดีนะ ผู้ชายแบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่าผู้ชายที่ไม่รู้จักโตนะคะนะบางคนบอกว่าเนี่ยผู้หญิงไทยขี้เกียจนะ เอาไปฟังคนอื่นโดยที่ไม่ได้ดูตัวคุณเองไงนะคะ เขาไม่รู้จักที่จะวิเคราะห์ด้วยตัวเองนะคะ ไปฟังคนอื่นพูดมานะ แล้วก็มานั่งเครียดมานั่งคิดเยอะ มานั่งวิตกจริตด้วยตัวเองนะคะ คือฟังทุกคนเลย ยกเว้นคุณแบบนี้นะคะ ถ้าเอามาทำเป็นสามีก็คงไม่ดีแน่เนาะ คุณก็คงจะปวดหัวแบบนี้ตลอดไป ข้อที่สองก็คือผู้ชายที่ไม่สามารถสละเวลางานเพื่อคุณได้นะคะ นะ ก็รักคุณนะ บอกว่ารัก รักคุณมากเลย แต่งานยุ่งนะคะ ไม่สามารถแบ่งเวลาให้คุณได้นะคะ อาจจะแบ่งเวลาให้คุณแค่ นิดๆหน่อยๆนะคะในแต่ละวันแบบนี้นะคะแบ่งเวลาไม่เป็นคือผู้ชายแบ่งเวลาไม่เป็นนะคะคนเรามี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันนะคนรักกันชอบกันยังไงเขาก็ต้องเห็นคุณสำคัญนะยังไงก็ต้องเห็นว่าคุณเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งในชีวิตของเขาผู้ชายคนไหนที่ยังเห็นคุณเนี่ยยังอยู่ในอันดับท้ายๆเนี่ยก็ขอให้รู้ไว้เลยว่าคุณเนี่ยยังไม่สำคัญกับเขามากพอนะคะแล้วถ้าคุณเลือกผู้ชายที่บ้างานอย่างเงี้ยไปเป็นคู่ชีวิตคุณก็ลองจินตนาการดูนะว่าอนาคตเนี่ยคุณจะมีความสุขไหมกับคนที่แบบบ้างานโดยที่แบ่งเวลาไม่เป็นแบบนี้นะคะแล้วผู้ชายข้อที่สามผู้ชายข้อที่สามที่ เราไม่ควรที่จะนำมาเป็นสามีก็คือคนที่อายุมากแล้วนะคะอายุมากแล้วแต่ยังตั้งตัวไม่ได้นะคะมีหนี้ท่วมหัว บริหารเงินไม่เป็นใช้เงินไม่เป็นนะคะเป็นหนี้บัตรเครดิตนะคะเล่นเกมเล่นการพนันอะไรพวกนี้นะคะก็คือเขาเรียกว่า ไม่สามารถเขาเรียก economy ของเขาไม่ดีนะคะไม่สามารถจัดการตัวเองได้แล้วเขาจะมารับผิดชอบตัวคุณได้ยังไงใช่ไหมตัวเขาเองเขายังเป็นหนี้เลยแล้วถ้าพาคุณไปด้วยก็แล้วจะเป็นยังไงชีวิตมันจะ happy ไหมนะคะไอการที่เราเนี่ย จะมาบอกว่าเฮ้ยความรักนะพี่ท้อมันความรักต้องมาก่อนนะคะนะเราไม่ควรเห็นแก่เงินใช่ไหมแต่ในยุคนี้นะคะการที่เราจะไปกัดก้อนเกลือกินกับเขาเนี่ยขอให้คุณคิดให้ดีนะคะคือความรักของคนส่วนใหญ่ที่เป็น เอฟ ซี พี่ท้อเนี่ยส่วนใหญ่นะเราผ่านประสบการณ์กันมีคู่กันมาก่อนแล้วเพราะฉะนั้นนะบอกเลยค่ะให้รักกันมากแค่ไหนแต่ถ้าเขายัง เป็นอย่างเงี้ยยังไม่สามารถรับผิดชอบตัวเองได้นะคะเขาก็จะไม่สามารถที่จะการันตีคุณไปได้เหมือนกันถึงการันตีคุณไปได้นะคะบอกเลยค่ะว่าชีวิตในอนาคตของคุณลำบากนะคะคุณก็จะไม่แฮปปี้กับชีวิตคู่แน่นอนนะคะก็คือขอให้คุณคิดไว้อย่างค่ะว่าไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครเปรียบเทียบกับตัวเองชีวิตข้างหน้านะคะวันนี้เราเป็นยังไงชีวิตวันข้างหน้าเราต้องดีกว่านี้นะคะให้เปรียบเทียบกับตัวเองนะคะถ้าไม่ดีกว่านี้ก็อยู่คนเดียวดีกว่าเข้าใจไหมอย่าพาตัวเองไปในไปลำบากในบั้นปลายชีวิตนะคะในต่างประเทศเนี่ยมันไม่ได้สบายนะคะเขาไม่สามารถดูแลคุณได้ถ้าเขาไม่สามารถดูแลคุณได้อย่าเอาชีวิตไปฝากไว้กับเขานะคะความรักที่คุณบอกว่ารักอยู่ตอนเนี้ยนะคะมันจะหายไปอย่างรวดเร็วเลยถ้าคุณไปเจอความลำบากแบบนั้นข้อที่สี่นะคะผู้ชายที่ไม่เคยยอมรับว่าตัวเองผิดค่ะคนพวกนี้นะคะจะคิดว่าตัวเองเนี่ยถูกเสมอตรงนี้คุณสามารถดูตั้งแต่ตอนที่คบกันเลยนะตั้งแต่ตอนเราเริ่มคุยออนไลน์กันแบบนี้นะคะคือดูว่าสังเกตว่าเขาเนี่ยขอโทษเราบ้างหรือเปล่าเวลาเขาทำผิดนะคะในเรื่องเล็กๆน้อยๆก็เถอะนะคะไม่จำเป็นต้องเรื่องใหญ่โตนะคะแม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยเช่นอาจจะมาผิดเวลาหรือว่าตอบคุณช้าแบบนี้เขาขอโทษเป็นหรือเปล่านะคะเขายอมรับผิดไหมนะคือถ้าณวันนี้นะคะเขายังไม่เคยคิดว่าตัวเขาเองผิดเนี่ยเขาจะโยนความผิดให้คุณอย่างเสมอนะคะแล้วมันจะหนักขึ้นในอนาคตถ้าคุณไปอยู่ด้วยกันคุณจะเครียดถ้าคุณจะต้องอยู่กับคนแบบนี้นะคะกับคนที่ไม่เคย ยอมรับว่าตัวเองผิดนะคะ คือเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของโลกเลยนะคะ คนนู้นก็ผิดคนนี้ก็ผิดนะคะ ถูกอยู่คนเดียว เขาถูกอยู่คนเดียวแบบนี้นะคะ ไม่แฮปปี้นะคะ ถ้าต้องไปอยู่ด้วยนะคะ แล้วข้อที่ห้าก็คือผู้ชายที่เขาเรียกว่าชอบพูดทวงบุญคุณ ส่งเงินให้คุณเท่าไหร่เนี่ยคือจดเอาไว้เลยนะ ทำบัญชีจดเอาไว้เลยนะว่าเคยให้คุณเท่าไหร่นะคะ เดือนแต่ละเดือนให้เท่าไหร่ให้ไปเท่าไหร่แล้วประมาณนี้นะคะ ทะเลาะกันทีก็งัดหลักฐานขึ้นมาโชว์ นี่ผมส่งไปให้คุณเท่านี้แล้วนะ นะ คุณเป็นหนี้บุญคุณผมนะ เพราะฉะนั้นคุณห้ามมีปากมีเสียงอะไรแบบนี้นะคะ คือเขาเรียกว่าทวงบุญคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ การที่เวลาผู้ชายให้อะไรเราเนี่ย จริงๆคนเป็นแฟนกันเนาะ ก็ต้องให้ด้วยใจนะ การที่เขามาทวงบุญคุณแบบนี้จะบอกว่าเอ่อเขาเรียกว่าผู้หญิงเราก็จะเสียความรู้สึกนะ พูดบ่อยๆมันก็ไม่ดีเหมือนกัน เรามีความรู้สึกว่าเขาไม่แมนเลย ทำไมเป็นผู้ชายที่ไม่แมนเลยนะคะ นะ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าคุณเริ่มที่จะเป็นแบบนี้แล้วก็คิดใหม่เนาะ ไม่ต้องมานั่งเสียดายเวลา ถ้าเกิดว่าคบไปแล้ว แล้วเริ่มที่จะมีลักษณะนี้ออกมานะคะ คือเขาก็จะทำทุกสิ่งทุกอย่างแหละให้คุณเนี่ยประสาทเสียนะ แล้วข้อต่อไปค่ะ ข้อที่หกค่ะ ข้อที่หกก็คือผู้ชายที่ไม่เคารพพ่อแม่ของเรานะคะ ไม่เคารพครอบครัวเรานะคะ ไม่เคารพตัวเราด้วยนะคะ เพราะผู้ชายแบบนี้เขาจะ อยู่ด้วยแล้วเราก็จะอึดอัด เพราะว่าเราเป็นคนกลางนะ เราเป็นคนกลางเราพูดไม่ได้ น้ำท่วมปากนะคะ คืออันนั้นก็พ่อแม่ อันนี้ก็แฟนนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าผู้ชายนะคะ เขาจะรักเราก็ต้องยอมรับนะ เคารพครอบครัวของเราด้วย เคารพความคิดของเราด้วยนะคะ การที่เราเนี่ยจะมีเพื่อนกับเพื่อนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ เขาก็ควรที่จะ respect ตัวเราด้วยนะคะ คือไม่ใช่ว่ามาดั้งบังคับกฎเกณฑ์ชีวิตของคุณว่าชีวิตคุณต้องเดินไปทางนี้นะ คุณต้องคบเพื่อนคนนี้ คุณห้ามคบเพื่อนคนนี้ เพื่อนคนนี้ไม่ดีตัดออกชีวิตนะคะ แบบนี้คือเขาไม่เคารพความคิดของเรา การตัดสินใจของเรา เบื้องต้นเลยคืออันนี้ง่ายๆเลยการที่อยู่ด้วยกันนะคะ เขาจะต้อง respect ตรงนี้ในส่วนความคิดของเรานะคะ ว่าเราเนี่ยจะเลือกสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรานั่นเองค่ะนะคะ แล้วก็ข้อที่เจ็ดค่ะ ก็คือผู้ชายที่ปากหวานก้นเปรี้ยวนะคะ เป็นยังไงคะ ผู้ชายปากหวานก้นเปรี้ยวก็คือพูดจาเพราะนะคะ พูดจาเพราะ พูดจาแบบหวานหูสนอหูนะคะ พูดดีอะ แล้วก็ดูเหมือนจะรักเรามากเลยนะคะ รักคุณอย่างโน้นอย่างนี้นะคะ แต่การกระทำตรงกันข้ามนะคะ คือผู้ชายแบบนี้คือเขาเขาเรียกว่าอาจจะมีความเป็นมืออาชีพในด้านการพูดนะคะ อาจจะเป็นเจ้าชู้โดยนิสัยแบบนี้นะคะ เขาก็จะ พูดกับคุณได้แล้วก็ไปพูดกับผู้หญิงคนอื่นได้อีกเหมือนกันนะคะก็คบไปแล้วก็จะนำพาสิ่งที่ทำให้คุณเสียใจได้บ่อยๆเหมือนกันนะคะเพราะว่าเขายังไงอะเขาไม่ได้แสดงความชัดเจนอะไรกับคุณอะคือเขาปากหวานปากหวานรักคุณแต่ว่าไม่แสดงออกว่าอ่ะไม่ได้พาคุณไปเปิดตัวไม่ได้พาคุณไปรู้จักพ่อแม่ญาติพี่น้องของเขาก็เพราะว่าเขาไม่เคยที่จะชัดเจนกับคุณไม่เคยวางแผนอนาคตกับคุณนะคะแต่ว่าพูดให้คนเนี่ยได้คล้อยตามได้นะคะกับความคิดของเขาทำให้คุณเนี่ยอยู่นะคะอยู่เป็นของเล่นของเขาอยู่นั่นเองค่ะพูดให้กล่อมให้คุณอยู่ข้อที่แปดก็คือคนที่เราคบแล้วมีแต่ปัญหาค่ะจำไว้อย่างนะคะเวลาเราคบใครนะแล้วเราเนี่ย มันมีแต่ความทุกข์ความรู้สึกเนี่ยมีแต่ความทุกข์มีแต่ความเสียใจมีแต่ปัญหาเข้ามาในชีวิตเนี่ยเวลาคบกับผู้ชายคนนี้ขอให้คิดไว้เลยว่าเฮ้ยเราควรจะถอยออกมานะเพราะว่าการที่เวลาเราคบกับเขาเนี่ยแล้วมันมีแต่ปัญหาไม่ว่าการหึงหวงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าเราหึงเขาหรือเขาหึงเรานะคะคืออันนี้เขาเรียกว่าปัญหามีแต่เขาเรียกว่าทะเลาะกันตลอดเวลานะคะ หาเวลาดีๆหาเวลาหวานๆเนี่ยช่างยากเย็นเหลือเกินบางบางคนเนี่ยนึกไม่ออกแล้วว่าครั้งสุดท้ายที่เคยพูดดีกันเนี่ยเมื่อไหร่นะคะถ้าคุณยังถอนตัวทันคุณถอนตัวเถอะเพราะว่าอยู่กันไปแล้วมันก็จะทำให้ความรู้สึกของคุณเนี่ยมันแย่ลงเรื่อยๆแล้วมันก็จะจากที่เคยรักมันก็จะกลายเป็นหมดรักไปได้นะคะแล้วก็ข้อต่อไปก็คือผู้ชายที่ หวังแต่เรื่องบนเตียงเท่านั้นนะคะผู้หญิงที่เราไปเจอผู้ชายแบบนี้เราจะรู้ได้ยังไงนะคะรู้รู้นะคะการที่มีมีคนมาถามพี่ท้อนะว่าเอ้ยเราควรที่จะนอนกับเขาเมื่อไหร่ดีนะคะขอให้คุณใช้วิจารณญาณส่วนตัวนะคะว่าการที่เราจะเลือกไปนอนกับใครเนี่ยนั่นก็คือเราจะต้องรู้รายละเอียดของเขาบ้างแล้วก็ต้องรู้ว่าเขาเนี่ยนะคะจริงจังนะคะชัดเจนกับเราแค่ไหนซึ่งการที่เราคุยออนไลน์รักระยะทางไกลเนี่ยมันช่วยเราได้นะคะมันช่วยเราได้กับการที่ป้องกันด้านนี้นะคะก็คือเราจะเรียนรู้นิสัยใจคอกันก่อนเรียนรู้ลักษณะนิสัยแล้วก็เรียนรู้ว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไรหรือว่าเรียนรู้ว่าเขากล้าที่จะเปิดเรามากแค่ไหนให้กับสังคมของเขารับรู้แบบนี้นะคะนะมันก็จะเป็นช่วยมันช่วยให้เราได้นิดนึงก็ไม่ได้ช่วยเยอะเนาะช่วยให้เราได้นิดนึงในการที่เราจะเลือกผู้ชายว่าเขาเนี่ยเห็นเราเป็นแค่บนเตียงหรือเปล่าเพราะว่าคือบางทีเนี่ย คนที่เขาชัดเจนจริงจังกับเราเขาจะทำเขาคือมันดูไม่ยากมันดูไม่ยากสังเกตว่าถ้าคุณคุยกับใครแค่อาทิตย์สองอาทิตย์แล้วเขาชวนคุณไปเจอแล้วเขาก็ นอนกับคุณเสร็จแล้วเขาก็ไม่ได้ใยดีกับคุณเลย เขาก็ไม่ได้คุยต่อกับคุณ เขาก็ไม่ได้แบบส่งข้อความคุยทุกวันนะคะ หรือเฝ้าติดตามคุณทุกวันแบบนี้ อันนี้ก็รู้ได้เลยว่าเขาเนี่ยนะคะ หวังแค่เรื่องบนเตียงแค่นั้น หรือว่าคุณไปเจอฝรั่งที่อยู่เมืองไทย แล้วก็เขาบอกว่าโอเคอาทิตย์นี้คุณมานะ อาทิตย์นี้คุณมาไม่ได้นะ เพื่อนผมมา ไอ้เพื่อนผมมานั่นแหละค่ะ คือผู้หญิงคนอื่นนะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ยวิเคราะห์กันให้ดีนะคะ ก่อนที่จะไปนอนกับใครนะคะ คือเขาก็จะไม่ลงเอยกับคุณหรอก ผู้ชายพวกนี้ลงเอยกับผู้หญิงยากค่ะนะคะ เพราะว่าเขาเห็นแล้วแหละว่ามันมีช่องทางที่จะได้สนุกกับผู้หญิงโดยที่ไม่ต้องเสียเงินเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ดูให้ดีค่ะ ก่อนที่จะเลือกใครมาเป็นสามีนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียใจในภายหลัง แล้วก็ไม่ต้องไปนั่งเสียเวลานะคะ ไปกับสิ่งที่แย่ๆ เพราะว่าอะไรที่มันเข้ามาในชีวิตเราแล้วมันเป็นความทรงจำของเราแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าทำให้ความทรงจำของเราเนี่ยเป็นเรื่องแย่ๆนะคะ พยายามหาคนดีๆเข้ามาในชีวิตเรานะคะ พยายามที่จะเลือกนะคะ คัดสรรก่อนที่จะให้ใจใครไปนะคะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะที่อยากนำมาให้คุณได้เลือกได้รับรู้เป็นแนวทางให้คุณได้เลือกผู้ชายดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณเพื่อมาเป็นสามีของคุณนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามสำหรับยอดกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะอ้อยนะคะ อายุเพิ่มขึ้นนะคะ ก็มีริ้วรอยเป็นเรื่องธรรมดานะคะ แต่ว่าเราจะทำยังไงให้ตัวเองพอใจกับสภาพที่เป็นอยู่นะ บางคนนะคะกินบ้างทาบ้างฉีดบ้าง เอาที่สบายใจตามงบตามกำลังเลยนะคะ แต่ว่า ห้า สิ่งที่ทำให้สาวๆหน้าพังหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือแสงแดดฝุ่นละอองพักผ่อนไม่เพียงพอล้างเครื่องสำอางไม่สะอาดแล้วก็ฮอร์โมนนั่นเองนะคะปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายมากๆด้วยเจ้าตัวนี้เลยนะคะเมดิเลนนั่นเองนะคะสวยง่ายแบบไม่ต้องจ่ายแพงเพียงข้ามคืนเท่านั้นนะคะด้วยนวัตกรรมใหม่ที่ช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยมีการค้นคว้าวิจัยจนได้เซรั่มสูตรเข้มข้นด้วยสารสกัดที่นำเข้าจากฝรั่งเศสเลยนะคะใครที่ชอบแต่งหน้านะจะบอกว่าหน้าร้อนไม่เหนียวเหนอะหนะแต่งหน้าง่ายไม่เป็นคราบนะคะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อเซรั่มกันเลยนะคะขวดเซรั่มของเขาก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะดูเรียบหรูดูดีมากๆเลยนะคะนะคะเนื้อเซรั่มของเขาก็จะเป็นเนื้อเซรั่มสีขาวๆแบบนี้นะคะนี่เลยนะคะ นุ่มมากๆเนียนเบาแล้วก็กลิ่นหอมละมุนนะคะซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะให้ความรู้สึกได้เลยนะคะว่าชุ่มชื่นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะช่วยปรับผิวของเราให้ดูกระจ่างใสขึ้นเรียบเนียนขึ้นลดเลือนริ้วรอยแล้วก็ยังช่วยกระชับผิวของเราด้วยทาเป็นประจำเพียงสิบสี่วันเท่านั้นนะคะคุณก็จะสัมผัสเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงคือ ผิวดีขึ้นนะคะ ยิ่งเรานะคะอายุ สามสิบ กว่าแล้วนะคะ เราต้องดูแลผิวตัวเองเป็นพิเศษนะคะ แล้วอย่างเมดิเลนตัวนี้นะคะจะบอกว่าขวดเดียวนะคะ ดูแลครอบคลุมทุกปัญหาผิวเลย อยากมีผิวที่สุขภาพดีแบบนี้ เรียบเนียนแบบนี้ ไม่มีริ้วรอยแบบนี้ กระจ่างใสแบบนี้ ต้องให้เมดิเลนดูแลผิวของคุณเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ